สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการคุยประสาคนตรังนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักเกี่ยวกับเรื่องของขนมโบราณค่ะ ซึ่งนอกจากจังหวัดตรังนะคะ จะมีในส่วนของขนมเค้กที่เป็นขนมขึ้นชื่อแล้วนะคะ ในส่วนของขนมโบราณก็ขึ้นชื่อเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะก็มีผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้คุณพี่ได้แนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักว่าชื่ออะไรอยู่ร้านไหนคะ
อ๋อ <laughs> ชื่อสุวลีกิจประกรณ์สันติ
ค่ะ
อยู่ร้านย่งเซ้งถนนพาดกันตัง
ค่ะเอ่อถ้าพูดถึงที่มาที่ไปของร้านนี้นะคะ
ค่ะ
เริ่มแรกเลยมาอยู่ที่นี่นานกี่ปีแล้วคะ
ที่ตรงนี้ก็ประมาณสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีเริ่มต้นคุณพ่อคุณแม่มาเปิดกิจการที่นี่เลย
ใช่ พ่อแม่สามี
เนาะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ทำก่อนจากหน้านี้แล้วก็ที่หน้าวิเฉลิมตรังอ่ะ
อ๋ออยู่ตอนก่อนก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ไปอยู่วิชตังมาก่อนค่ะ
ตรงโน้นแล้ว จ้ะสิบกว่าปีได้
ทำทำอะไรมาก่อนนะช่วงนั้นคะ
ก็ทำขนมเหมือนกัน
ขนมพวกนี้เลย
ใช่ทำขนมนี่เลยเพราะว่าเตี่ยเขาก็เป็นไปเป็นลูกจ้างเข้ามาก่อนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แกก็ออกมาทำเอง
อืม อ๋อไปเป็นลูกจ้างร้านขนม
แล้ว ใช่
แล้วก็เลยมาเปิดกิจการทำโต๊ะเป็นของตัวเองด้วยใช่ไหมคะค่ะแล้วที่นี่นะคะเราเปิดมาอยู่สักพักแล้วเนี่ยนะคะนอกจากเราจะเห็นขนมยังมีขายไข่ด้วย
ใช่ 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 ไข่เพิ่งมาเสริมทีหลัง <laughs> ใช
มาเสริมทีหลังนะคะ
่
เราทำขนมที่นี่ทำอ่าประเภทไหนยังไงบ้างคะ
ประเภทอืมขนมเปี๊ยะขนมตามเทศกาล แล้วก็ขนมไหว้พระเตเหลียวเขาเรียกบ้านเราอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เออมันมี
อืม
ขนมพองแล้วก็ถั่วตัดไข่นกแล้วก็มีอ่าถั่วตัดไข่นกก้านบัวขนมไหว้พระตามเทศกาล
อ๋อ ค่ะคุณพี่มาเป็นสะใภ้บ้านนี้ตอนแรกๆนี้เขาทำขนมเรารู้ไหมว่าบ้านนี้เขาทำอะไรทำขนมมาก่อนรู้มาก่อนใช่ไหมคะแล้วเราได้มีการเรียนรู้ยังไงบ้างคะ
รู้ค่ะ ก็เราก็อยู่อยู่อยู่ในบ้านเราก็ช่วยกันทำ
อืมเรียนรู้เรื่องการทำขนม
ช่วยกันทำใช่ไม่ได้เรียนมาจากที่อื่น <laughs> เรียนรู้ในบ้าน
ค่ะ ค่ะแล้วเมื่อก่อนการทำขนมสมัยเมื่อก่อนกับสมัยนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างถ้าถ้าพูดถึงเมื่อก่อนนะคะ
เมื่อก่อนก็เขาจะใช้คนเป็นส่วนมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาถ้าว่าอย่างไหนที่ว่าเขาทุ่นคนได้เขาก็จะใช้เครื่องจักร
ค่ะ อืม ค่ะ
เสียโดยมากแต่ที่บ้านนี้ส่วนมากก็
อืม
ทำกันเอง
ก็คือใช้ใช้มือทำกันเองเลย
ทำมือ ใช่ทำในครอบครัว
ค่ะเราทำขายมาเนี่ยนะคะนานประมาณสักกี่ปีได้แล้ว
ก็นี่ก็ คือเราก็มาอยู่ทีหลังอะนะ
ค่ะ
มัน ห้าสิบปีไม่ถึงก็เกือบอะ
เกือบเกือบห้าสิบปี
ใช่
แล้วอ๋อมาอยู่ตรงตรงนี้แล้วด้วย
ใช่เพราะใช่เพราะอากองเขาก็ตอนนี้แปดสิบกว่าแล้ว
โอ้ตั้งแต่ยุคนู้นเลยนะคะค่ะ
ใช่แกก็ออกมา
ค่ะ
มาทำเองเป็นแกไปเป็นลูกจ้างเขาแล้วแกก็ออกมาทำเองแต่ถามว่านานเท่าไหร่เราก็ไม่ค่อยรู้ว่านานเท่าไหร่แต่ว่าแกมาจากเมืองจีนอายุน้อยๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อายุสิบกว่าปีก็คือไปเป็นลูกจ้างเขาแล้ว
อืม ก็คือสู้ชีวิต คือทราบว่ามาจากเมืองจีนเลยเป็นคนจีนแท้ๆแหละมามาปักหลักที่เมืองไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ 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 ใช่
ก็ถือว่าสู้สู้ชีวิตมากในการที่จะมาเริ่มต้นใหม่ๆที่นี่นะคะ
<laughs> อืม ใช่
ก็ต้องอาศัยเขาเรียกความอดทนมากไหมคะ
ใช่ความอดทนแกก็
ค่ะ
ไม่มีพ่อแม่ไม่มีอะไรแต่ว่ามากับพี่สาว พี่สาวพามา
อ๋อ ค่ะ
ทำเป็นลูกมาด้วยแต่ถ้าไม่ทำเป็นลูกมาไม่ได้
ค่ะ อ๋อ ก็หมายถึงว่าแกต้องเป็นรูปของพี่สาวมา
<laughs> ใช่
อืม
ต้องเป็นลูกด้วยแล้วถึงจะมาได้ตอนนั้นเขาแบบ
ค่ะ
เขามีอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าแกก็บอกว่าคือแกเขาต้องทำเป็นลูกมาถึงจะมาได้แต่ถ้าไม่เป็นลูกมาไม่ได้
อ๋อ
เขาพามาไม่ได้อะเพราะพ่อแม่ไม่มีอะไรไม่มี
ค่ะ ค่ะ อาจจะไม่มีใครรับรองก็ได้ว่าว่าจะให้ข้ามประเทศมาอยู่นะคะ
ใช่ ใช่ใช่
แกเล่าแกเล่าประวัติให้เราฟังนั้น
ใช่ เออใช่
ค่ะมันรู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็เหมือนกับ
อืม
แกลำบากมากอะ
ค่ะ
ลำอยู่เมืองจีนเขาให้ไป เขาให้แกแบบว่าให้ไปกับคนอื่น
อืม
แล้วแกก็ลำบากแล้วก็พอกลับมาบ้านเอาก็ไม่มีใครไม่มีใครดีว่ามาเจอพี่สาวพอมาเจอพี่สาวปุ๊บแกก็พี่สาวก็เขาเข้ามาเมืองไทย
ค่ะ อืม
ก็เอาแกมาด้วย
อ๋อ ก็เลยเป็นโอกาสดีเลยมาเมืองไทยเลยค่ะ
ใช่ใช่แกก็ลำบาก
ค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าพูดถึงเราทำขนมเนี้ยไม่รู้ว่านานกว่าขนมเค้กหรือเปล่า
<laughs> นานกว่ามาก
นานกว่ามากเลยขนมนี้คือ
ใช่ นานกว่าขนมเค้กคือ
เยอะ ค่ะ
เขาเหมือนกับว่าผสมเสร็จเขาก็ตีเลยใช่ไหม
ค่ะ
แต่ของเราต้องเตรียมไส้เตรียมของเตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนถึงจะทำได้
อ๋อใช่เพราะว่าขนมเค้กไม่มีไส้นะคะ
ใช่ใช่เขาตีได้เลยเอาวัตถุดิบรวมกันแล้วเขาก็ตีได้เลยแต่ของเราต้องเตรียมไว้ก่อนต้องเตรียมไส้ไว้ก่อน
ขนมอันนี้เป็นขนมมีไส้อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้ถ้าพูดถึงคือ ในกล่องนี้ที่เห็นสวยๆนี้นะคะ มันก็น่าจะมีหน้าตาแบบเป็นขนม เขาเรียกเขาเรียกขนม
ใช่ ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะใช่ไหมคะที่เป็นไส้ใส่ฟักเขียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าที่ทานกัน อันนี้ค่ะตอน
ใส่ฟักใส่ถั่ว
ใส่ฟักใส่ถั่วด้วยนะคะ แล้วเมื่อก่อนเนี้ยค่ะ ถ้าพูดถึงความนิยมของคนระหว่างขนมเค้กกับขนมเปี๊ยะค่ะ เป็นยังไงบ้าง อืม
มันขนมเปี๊ยะนี่ เราจะมีตลอดขนมเค้กมันก็มีตลอดแต่ว่า
ค่ะ
มันจะดีก็ช่วงเทศกาล
ค่ะ
ใช่
อ๋อ ก็คือจะขายดีหรือว่าต้องการมากก็คือเทศกาลเทศกาลไหนบ้างคะที่จำเป็นจะต้องใช้ขนมเปี๊ยะแล้วคนนิยมซื้อเยอะ
ช่วง ใช่ ขนมเปี๊ยะ ขนมไหว้พระจันทร์ แล้วก็เดือนสิบเขานิยมไปฝาก
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อ่าตรุษจีนเขาก็ใช้แต่ใช้น้อยลงมาหน่อย แต่ช่วงที่ดีก็คืออ่าขนมไหว้พระจันทร์แล้วก็เดือนสิบ
ค่ะ อ๋อเป็นนิยม
ก็เป็นของฝาก
ใช่ ตั้งแต่โตมาก็เห็นแล้วว่ามันมีขนมอันนี้อยู่นะคะ
ใช่
ค่ะ แล้วขายดีไหม
พูดว่าขายดีไหมเราก็อยู่ได้อะนะแต่ว่าเมื่อก่อนอะขายเดี๋ยวนี้วัตถุดิบมันแพง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เราซื้อของเข้ามันแพงถามว่ากำไรดีไหมเราก็อยู่ยะได้ที่ว่าเราไม่ต้องเช่าบ้านแต่ถ้าเช่าบ้านก็ลำบากนะ
อืม อืม ลำบากเลย
ลำบากนะแป๊บเดียวเดือนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมันขายไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนราคาต่ำแต่ขายดีกว่านี้เดี๋ยวนี้ราคาสูงอะไรก็สูงหมด
อืม แต่เราไม่สามารถเพิ่มราคาขนมได้มากอืม
ใช่ใช่
ดังนั้นก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งด้วยนะคะ
ใช่ลดได้บางส่วนแค่นั้นเองเราจะลดเยอะก็ไม่ได้
ค่ะ นี่เคยแบบคิดแบบ เอ่อ ไหมคะว่าขนมเปี๊ยะมาก่อน แต่ว่าขนมเค้กแซงหน้าไปแล้วเราจะทำอย่างอื่นให้มัน
<laughs>
เอ่อ ดีๆขึ้นบ้างไหมคะ? ค่ะ
แบบเราก็ทำอันนี้มาก่อนแล้วอะนะ
อืม
เราถามว่าเราอยู่ได้ไหมเราก็อยู่ได้
ค่ะ
เราก็อยู่ได้แต่ถามว่าดีกว่าเมื่อก่อนไหมมันขายมันก็พูดถึงมันก็เมื่อก่อนอะจะทำลูกเล็กมาก
อืม ค่ะ ค่ะ ลูกเล็กๆ
มันจะขายลูกเล็กๆใช่ลูกละบาทลูกละบาท
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เราหันมาทำ
ลูกใหญ่
เน้น ใช่
อืม
แต่ถามว่าดีกว่าไหมมันก็ดีกว่าแต่ว่าเราใช้คนน้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าใช้คนเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
ใช่
อืม เพราะว่าต้นทุนอีกหลายๆอย่าง
ต้นทุนเยอะต้นทุนเยอะแล้วก็นี่ทำในครอบครัวทำในครอบครัวแล้วก็มีคนช่วยสองสามคน
อันนี้ทำขายเฉพาะคือวางไว้หน้าร้านหรือมีไปส่งที่อื่นบ้างไหมคะ
ไปส่งด้วย
ส่งส่งในตลาดด้วยไหมคะ
ออกส่งด้วย ในตลาดด้วย
มีสั่งไปต่างจังหวัดบ้างไหมคะ
มีค่ะไปกระบี่บ้าง
โอ้ขึ้นชื่อ
กระบี่ก็มี
ค่ะ
แล้วปกติก็บางทีเขาเขาจะไปไหนเขาก็มาสั่งไปอะไรแบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าว่าช่วงเทศกาลก็ไปทั่วนะช่วงที่เทศกาลเขาจะมาเอาไปเองบางทีไปทุ่งสงบ้างแล้วก็สุราษฎร์ก็มี
อืม ค่ะ อืม อืม
อ่า ปลาเหรียญส่วนมากจะขายออกไม่ไกลเท่าไหร่เพราะว่าของเราทำระยะสั้นๆเราไม่ได้
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแนวแนวคนจีน
ใช่ค่ะ
เขาจะมาซื้อกันเป็นขนมมงคลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะถ้าขนมแต่งงานเขาก็จะเอาอันนี้คือมันเป็นมงคล
อืม มันเป็นมงคลยังไงอะคะ
อ่าเหมือนกับโชคดีอะไรแบบนั้นอ่ะ
โชคดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วมันจะมีเหมือนตัวหนังสืออยู่บน
เหมือนเป็นคำอวยพร ใช่
หนังขนมด้วยใช่ไหมคะอ่าน
ใช่ค่ะ
อ่านว่า
รู้ว่าอ่านว่าไงนะ <laughs> อ่าน ตัวหอกแต่ว่าเราก็เขียนไม่เป็น
ค่ะ
ตัวหอกแต่ว่าหมายความว่าโชคดี
ค่ะ หมายว่าโชคดี
ใช่
ทานขนมนี้แล้วจะโชคดี
คือเหมือนเราใส่ไปในขันเขาจะเอาวางไว้ข้างบนหรือว่าบางคนเขาก็เอาลูกใหญ่ไปเลย
อ๋อ ค่ะ
ยกไปเลยทั้งลูกใหญ่บางคนก็จะเอาลูกเล็กใช่จะมีลูกยาวๆแต่ถ้าว่าถ้าเขาใส่ขันมันก็จะมีลูกเล็กขนาดนี้แล้วก็ไปใส่ขัน
อ๋อมันจะมีใหญ่มากด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ อืม ก็คือนอกจากทำขายก็ยังมีรับสั่งทำด้วย
ใช่ใช่ทำตามเทศกาล
นะคะก็ที่เห็นอยู่เยอะๆนี้นะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็น
ขนม
ขนมอันนึงด้วย อันนี้นี่นั่นเอง อันนี้ค่ะ ก็คือขนมนะคะ เปี๊ยะที่ว่าลูกเล็กที่เขาจะเอาไปใส่ขันหมากด้วยเป็นขนมมงคล
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีตัว
ไส้ถั่ว
ไส้ถั่วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้เป็นไส้
ไม่ไม่อันนี้ไม่ใส่ไส้ฟักค่ะอันนี้มีถั่วมีงาพร้อม
ไม่ไม่ได้ใส่ฟัก ค่ะ อ๋อ นี่นะคะ ก็มีปั๊มตัวหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งค่ะนี่ค่ะ ใส่กล่องอยู่ตรงนี้ก็คือที่เขาสั่งทำไปงานแต่งงานด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ เห็นขนมน่าทานมากนะคะ เราต้องอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่ากรรมวิธีการมาของขนม เขาเรียกขนมเปี๊ยะ
ใช่ค่ะ
นะคะเป็นมายังไงเดี๋ยวเราจะให้คุณพี่พาเราไปดูกันข้างหลังนะคะ ไปชมกันค่ะ อืมโรงครัวก็ยังเป็นแบบเก่าแบบเดิมๆ สวัสดีค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในครัวแล้วนะคะเรียกว่าโรงทำขนมดีกว่านะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีต้นตำรับยืนอยู่ตรงนี้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้นะคะอากองเป็นคนทำเองเลย คือลุกขึ้นตื่นเช้ามาเตรียมแป้งเองเลย
อ่า
เตรียมแป้งเลย
นะคะ อืมค่ะ ทุกวันแต่ละวันนี้เราทำอยู่ในปริมาณเท่าไหร่คะ ช่วงนี้พิเศษด้วย ได้ข่าวว่าได้พิเศษด้วยว่ามีคนมาสั่ง
เดี๋ยวนี้ทำน้อยแล้วเมื่อก่อนทำมาก
อืม
สิบกว่าสิบกว่าคนยี่สิบคนเดี๋ยวนี้
อืม อ๋อ
ลูกลูกน้อง จ้างลำบาก
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวให้อากงเล่าหน่อย
ไอ้ของที่ห่อห่อแล้วไม่ไม่ทำแล้วเอาของง่ายๆนั่นแหละ
ง่ายๆใช่ไหมคะ อากงเดี๋ยวนะ แรกๆที่มาเริ่มทำตอนไปเรียนทำขนมกับเขาวันเป็นยังไงบ้าง อากงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ ประมาณหกสิบปีแล้ว
ค่ะ
ทำงานเขาสิบกว่าปี
อ๋อไปทำกับเขาอยู่สิบกว่าปี แล้วก็มาเปิดร้านของตัวเอง
อ่า อ่า
โอ้แล้วก็นี่ยังทำอยู่อีกนี่นะอากงอายุเท่าไหร่แล้วนี่คะตอนนี้
อายุแปดสิบสาม
อายุแปดสิบสามยังแข็งแรงอยู่เลย
<laughs>
ค่ะ อันนี้เราเรียนรู้ทำยากไหมคะขนมเนี้ยค่ะ
ก็ไม่ยากอ่ะ
ไม่ยาก
ไม่ยาก
อืม แต่ละวันนี้ต้องตื่นกี่โมงถึงมาเตรียมตัวในการทำขนม
ก็ ประมาณหกโมงกว่า
หกโมงกว่า แล้ว
ไม่ได้ไอ้ตอนนี้ทำน้อย
ทำน้อยแล้ว
ก็ตีสามตีสี่ก็เลิกแล้ว
ค่ะ อืม
<laughs>
แล้ววันนี้นี่นี่ขั้นตอนทำอะไรอยู่คะนี่ตอนนี้
นี่ทำไว้นี่
ไข่ปลา
อ๋อ ไข่ปลาเป็นกลมๆ
อ่า
ค่ะ
เสร็จแล้วทอดเสร็จแล้ว
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่นำทางดูดีกว่า ตอนนี้ก็คือเราทำขนมไข่ปลาคือมีตัดแป้งร่อนแป้งตรงนี้ก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ เราอธิบายได้เลยนะคะว่ายังไงพอเสร็จขั้นนี้หั่นหั่นหั่นแล้วนี่ก็มา
หั่นเสร็จแล้วก็ต้องใส่น้ำมันลอย ลอยให้มันพอง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะให้มันพอง
ค่ะก็มาลอยน้ำมันอันนี้ก็คือเสร็จแล้ว
ค่ะลอยน้ำมันเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาทำต่อลงน้ำตาล
เสร็จแล้ว อ๋อลงน้ำตาลอีกทีหนึ่ง
หลายขั้นตอนเดี๋ยวต้องทำอันนี้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็มา
ค่ะ
อ่าเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็ลงน้ำตาล
ค่ะ งั้นเดี๋ยวให้ทางคุณพี่ได้ลองทำทำเลยได้ไหมคะ
อ๋อยังยังทำไม่ได้อันนี้
อันนี้ยังไม่ได้
ต้องให้เสร็จเสร็จ
อ๋อคือต้องเสร็จทุกอันก่อน
ใช่เสร็จหมดแล้วก็เราก็ค่อยมาลงทีเดียว
ค่ะ อืมก็คือลงกระทะใหญ่ทีเดียวเลยนี่กระทะดูจะความเก่าแก่นานมาก
ใช่
หลายปีแล้วนะคะ
<laughs> ใช่
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องทำทีละอย่างให้เสร็จไปก่อนแล้วก็
อืม
เราค่อยทำอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
หลาน <laughs>
โอ้ถึงลูกหลานเลนแล้วกลางคืนนี้ก็คือสืบทอดกันมา
ใช่
มีคนรับช่วงต่อ
เนี่ยอากองทำก่อนเพื่อน
อืมค่ะ